ถ้าพวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีถึงหนึ่งลิตร ถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน ครั้งนี้จะเป็นการคิดบัญชีรัฐบาลทรราชอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพวกอมาตย์เฒ่าทั้งหลาย คุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรม คุณไม่ต้องไปปูดข่าว บอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลแล้วก็ถนนลาดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิริราชสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ คุณไม่ต้องบอก ถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
มึงจะทำรุนแรงมึงมาทำไก่แกนนำนี่ ยืนรับมึงอยู่ทุกเวลานาที อย่าให้พี่น้องเขาเดือดร้อน และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
แน่นอน ไอ้สุเทพมึงฟังไว้ มึงฟังไว้ พวกนี้ ถ้าพวกผมเข้าสภาไม่ได้ ประชาธิปัตย์วอดเป็นโจร
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัด ฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปกลัวอะไรกับประชาชนเลย เพราะประชาชนที่เขามาชุมนุม ถ้าเขาคิดไม่ดีกับห้างพวกคุณเนี่ย คุณปิดห้างคุณก็ชิบหายถ้าคนคิดจะทำชั่วกับพวกคุณแต่เรามาดีไม่มีปัญหาอะไรเลย
ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเป็นคนขี้ตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมนั่งฟังอะไรของผมเพลินๆหรือผมเพลียแล้วผมหลับอยู่ดีๆแล้วมีตูมตามขึ้นมาผมสมัยเด็กนี่เวลาตกใจชอบวิ่งเข้าห้างครับ จริงๆอะ คุณแม่บอกไว้อย่างนั้นเลยครับ นอนๆอยู่ดีๆตุ้มเซ็นทรัลเวิลด์ดื้อๆเลย ตุ้มเกสรตุ้มพารากอนอย่างนั้นเลยอะ อุปนิสัยเนี่ย แล้วแล้วเวลาตกใจเนี่ย วิ่งเข้าไปในห้างในห้างนี่เขาก็เป็นคอนกรีตนะฮะเป็นปูนใหญ่ๆทีนี้ผมเนี่ยเวลาตกใจยังไงผมจะไม่วิ่งชนปูนครับ ส่วนใหญ่เวลาตกใจผมวิ่งเข้าหากระจก และพอวิ่งเข้าหากระจกนี่ผมก็ไม่ใช่กระชนกระจกไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ใช่นางเอกเรื่องทวิภพนี่ครับโดดเข้ากระจกได้ เพราะฉะนั้นเวลาตกอกตกใจนี่ผมเวลาตกใจนี่มันวิ่งไปเฉยๆไม่ได้ครับมีหินติดไม้ติดมือแล้วผมขว้างเรื่อยไม่รู้เป็นอะไร แล้วผมดูดูคนเสื้อแดงก็ขี้ตกใจกันเป็นแสนนะเนี่ยผมว่าเนี่ย แล้วผมดูอาการแล้วเนี่ย พฤติกรรมในการตกใจไม่เหมือนกันด้วยนะ คือมักจะบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตกใจตรงนั้น เช่นอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตกใจเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้เกสรก็ตกใจเกสรอยู่ใกล้พารากอนก็ตกใจพารากอน บางคนแปลกครับตกใจที่นี่แต่วิ่งไปตั้งหลักถึงเอ็มโพเรียมก็มีครับ ทีนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับพอตุ้มตุ้มตุ้มสมาร์ทบอมทหารเข้ามาคนหลายหมื่นคนเป็นแสนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างตกใจวิ่งชนข้าวของในห้างเขาละเนระนาดไปหมด แล้วคนเสื้อแดงตกใจวิ่งชนของแพงเท่านั้นนะครับ คนเสื้อแดงเวลาตกใจนี่ผมสังเกตนะ พฤติกรรมพวกนี้เวลาตกใจมักจะไม่วิ่งลงชั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตไปสะดุดแฟบสะดุดรีดไม่มีครับอย่างน้อยก็คริสเตียนดีออร์ บางคนแปลกครับตกใจวิ่งเข้าร้านเครื่องทองเครื่องเพชรวิ่งเข้าร้านจิวเวลรี่ แล้วที่ผมบอกบางคนห่วงรถนี่ครับ รถปิกอัพมั่งรถเก๋งมั่งขับมาทหารเข้ามาเดี๋ยวทหารเหยียบรถเขาบุบเหยียบรถเขาเป็นรถขับเข้าห้างดื้อๆนี่พวกนี้ขี้ตกใจ และผมจะเตือนให้นะ ว่าคนตกใจนี่มันห้ามไม่ได้เลยนะครับเวลาตกใจแล้วขาดสติ ไม่ใช่เฉพาะที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับคนขับมอเตอร์ไซค์คนขับตุ๊กตุ๊กคนขับแท็กซี่ใครต่อมิใครที่เป็นคนเสื้อแดงที่เขาอยู่ตามท้องถนนพอเขารู้ว่าทหารปราบพอมีตุ้มตุ้มตุ้มต่างคนต่างตกใจขับมอเตอร์ไซค์เต็มห้างเลย ขับแท็กซี่ขับตุ๊กตุ๊กขึ้นบันไดเลื่อนขับตุ๊กตุ๊กแทงเข้าไปในลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นหกโรงภาพยนตร์ขับเข้าไปชนจอชน และผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายจะเอาผิดคนเสื้อแดงได้ยังไงก็เขาตกใจอ่ะ เอาถามว่าทำไมไม่ต้องตกใจก็ตัวเองอย่ายิงระเบิดสิ พอได้ยินอย่างนี้ทหารบอกว่าอาถ้าอย่างนั้นบุกมาเฉยๆไม่ต้องขว้างระเบิดบุกมาสลายแล้วก็จับแกนนำไปมาเงียบๆนี่ยิ่งตกใจใหญ่ครับ ไม่รู้มันจะมาเอาอะไรอ่ะ ชีวิตไม่ปลอดภัยครับ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ย เกสรนี่ช่องทางให้ตกใจเยอะครับ